มาดูความเคลื่อนไหวของทาง 88TH กันหน่อย ล่าสุดเขาก็มีการเซ็นสัญญากับพันธมิตรจากจีน 2 รายด้วยกันนะครับ รายหนึ่งจะเข้ามาเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายสินค้าตัวไลโอ กับอีกหนึ่งรายจะเข้ามาเป็นตัวแทนในการที่จะนำสินค้าไปขายบนแพลตฟอร์ม เน้นที่ตลาดจีนเพื่อเปิดตลาดให้กว้างมากขึ้นกว่าเดิมครับ คุณนพรัตน์มาลัยวงศ์ผู้ก่อตั้งและกรรมการบริษัท 88 Thailand หรือหุ้น 88TH ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ สุขภาพความงามบอกว่าล่าสุดทางบริษัทได้ลงนามเซ็นสัญญาความร่วมมือกับพันธมิตร 2 รายในประเทศจีนก็คือเซินเจิ้นซูวานนิวม t ทีเรียลหรือว่าซูวานแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในการจัดจำหน่ายสินค้าภายใต้แบรนด์ไลโอในประเทศจีนครับโดยที่ซูวานนั้นจะรับผิดชอบในการขายและทำตลาดผ่านช่องทางการขายในประเทศจีนทางรูปแบบการขายออฟไลน์อย่างเช่นห้างสรรพสินค้าร้านค้าปลีกรวมถึงรูปแบบออนไลน์ด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วทางบริษัทก็ยังมีการลงนามเซ็นสัญญากับฮ่องกง Nexora International หรือ Nexora ให้เป็นตัวแทนจำหน่ายแบบ cross border e-commerce ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ของจีนทั้ง Tmall Global JD Worldwide และก็เฉาหยุน Global รวมถึงแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะครับ คุณนพรัตน์บอกว่าการร่วมเซ็นสัญญากับ 2 พันธมิตรเพราะเห็นว่าทั้ง 2 บริษัทนั้นมีความเชี่ยวชาญในการจัดจำหน่ายสินค้าในตลาดจีนโดยเฉพาะช่องทางการจำหน่าย JD Platform ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม e-commerce ขนาดใหญ่ของประเทศจีนครับเน้นการขายสินค้าคุณภาพสูงมีระบบโลจิสติกที่แข็งแกร่งและการจัดส่งที่รวดเร็ว นอกจากนั้นยังเป็นการขยายตลาดไปสู่ตลาดของประเทศจีนเนื่องจากจีนนั้นเป็นตลาดที่มีศักยภาพสูงครับที่สำคัญคือคนจีนให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพเส้นผมและชื่นชอบในแบรนด์และสมุนไพรของไทยดังนั้นไลโอซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะที่เป็นออร์แกนิกจึงตอบโจทย์ความต้องการของตลาดจีนพร้อมทั้งตอกย้ำด้วยว่าบริษัทยังคงเดินหน้าขยายตลาดต่างประเทศอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจสู่การเติบโตที่มั่นคงและยั่งยืนเพื่อสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับผู้ถือหุ้นในระยะยาวด้วยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทั้งรายการสดและก็คลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ